ไปเข้าไปเบิ้ง อ่าสองคันแรกเลยนะครับผม L สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ขยายฐานล้อได้นะพี่น้องเด้อนะครับผมโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ตอนนี้เหลือ สอง คันนะครับผมสำหรับ L สี่สิบ คันล่างนะครับ รุ่นขยายฐานล้อได้นะครับผมฟรีดาวน์นะครับ อ่าฟรีดาวน์ผ่อนแปด ปีนะครับ พร้อมอุปกรณ์ สาม ชิ้นนะครับ งวดน้อยเดือนละ สองพัน นะครับผมอ่าสำหรับ สอง คันนี้นะครับผมเฉพาะ สอง คันนี้นะครับผมอ่า งวดน้อยเดือนละ สองพัน นะครับงวดใหญ่กะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะครับประมาณนี้นะพี่น้องเนาะอ่าผ่อนแปด ปีนะครับ พร้อมอุปกรณ์ สาม ชิ้นนะครับ แล้วก็รับรถนะครับผมอ่ารับรถ ได้ฮอดอังเปาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ รับรถรับทันทีอังเปานะครับ อ่า รับทันทีอังเปาขั้นต่ำ ห้าพัน บาทเนาะพี่น้องเนาะเอออันนี้ ทั้งแจกทั้งแถมพี่น้องนะครับ หรือว่าอยากได้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าอยากได้เป็นทองคำนะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดกับเซลล์รักได้นะครับผมสำหรับ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP รุ่นขยายฐานล้อได้นะครับอ่าตอนนี้เหลือ สอง คันสุดท้ายนะครับผม ไปเดี๋ยวไปเบิ้ง L สามสิบสอง ครับบัดนี้นี่